มาดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยกันนะครับชุดเตรียมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Suzuki Cup 2020 ครับเกมนัดที่ 2 กลุ่ม A นะครับที่จะพบกับเมียนมาในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ ล่าสุดครับตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับเจชนาธิปสงกสินก็ได้มาซ้อมร่วมกับทีมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยขาดแค่คนเดียวก็คือฟิลิปโรเลอร์นะครับที่จะตามมาสมทบภายหลังนะครับ ตามข่าวก็คือวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ เกมนัดที่ 2 กับเมียนมานะครับแน่นอนว่าเราจะสดกว่านะครับเพราะว่าเราพักมาตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมนะครับเกมเตะแมตช์แรกกับติมอร์ 2-0 เนี่ย หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้แข่งอีกเลยครับแต่ว่าเมียนมาเนี่ยเตะไป 2 นัดแล้วนะครับ ล่าสุดเพิ่งลงเตะนัดที่ 2 ไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะติมอร์ได้สกอร์เดียวกับเราเลยครับ 2-0 นะครับ ก็เท่ากับเมียนมาเนี่ยมีเวลาพักเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองครับแต่เราเนี่ย พักมาถึง 5 วันนะครับกว่าจะเตะในแมตช์ที่2นะครับก็สดกว่านะครับแล้วก็ เดี๋ยว 29 คนนี้ครับจะตัดให้เหลือ 23 คนครับซึ่งมาโน โพลกิ้งก็บอกว่านักเตะทุกคนใน ทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถทดแทนกันได้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า 23 คนสุดท้ายในแมตช์ที่ 2 กับเมียนมาเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ ก็แมตช์กับเมียนมาเนี่ย ต้องบอกว่าอย่าพลาดนะครับเพียงแค่เสมอนี่ก็อาจจะเหนื่อยจนถึงแมตช์สุดท้ายนะครับเพราะว่า แมตช์สุดท้ายเนี่ยเราต้องพบกับสิงคโปร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยนำไปเป็นจ่าฝูงกลุ่มแล้วนะครับเมื่อวานนี้ลงเตะแล้วก็เฉือนชนะฟิลิปปินส์ไป 2-1 ก็ฟิลิปปินส์ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยยังเฉือนชนะไปได้นะครับ เกมแมตช์ที่3เนี่ยหลังจบจากเมียนมาเนี่ยเราพบกับฟิลิปปินส์แล้วก็ไปอัดกับสิงคโปร์ซึ่ง แกร่งด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับไม่ใช่งานง่ายครับดังนั้นเกมกับเมียนมาสำคัญมากครับถ้าออกสตาร์ทด้วยการมี6คะแนนจาก2เกมแรกเนี่ย เกมนัดที่3และ4เนี่ยเราจะวางแผนง่ายขึ้นครับในการ เล่นกับฟิลิปปินส์แล้วก็เจ้าภาพสิงคโปร์นะครับ ก็อยากให้จับตาดู การคุยแท็กติกนะครับของ3คนนี้ไว้ให้ดีนะครับ ทั้งเจชนาธิปนะครับอุ้มธีราทรแล้วก็กันธนวัฒน์ครับอาจจะเป็นการติวเข้ม เฉพาะ3คนนี้ครับเพื่อใช้ในแมตช์พบกับเมียนมานะครับในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ มีการเรียก3คนเนี่ยมาดูเทปแยกเฉพาะด้วยนะครับดูครับ นี่ครับมีการเรียกทั้ง3คนเนี่ยมาดูเทปโดยเฉพาะเลยนะครับก็อาจจะเป็น3ตัวจริงในแมตช์กับเมียนมาก็เป็นได้นะครับนัดแรกเนี่ยน้องกันเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับ แล้วก็จากการสอบถามทีมงานมาครับมาโน โพลกิ้งครับได้เดินทางไปถึงสนามเลยนะครับไปดูเกม ระหว่างเมียนมากับติมอร์ด้วยนะครับที่เตะเมื่อวานนี้นะครับเพื่อ scout ฟอร์มนักเตะของเมียนมาแล้วก็รูปแบบแท็กติกการเล่นนะครับ เพื่อจะใช้ในการพบกับเมียนมาในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับก็วางแผนแล้วก็ไปดูฟอร์มด้วยนะครับ มีเสียงของน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มาให้ได้ฟังกันครับว่าเขาพูดถึงเกมแมตช์ที่ 2 อย่างไรบ้างครับ
ก็น้องกันเนี่ยบอกว่าหลังจากฝึกซ้อมร่วมกับเจชนาธิปครับก็บอกว่าเป็นนักเตะที่ดีมากทั้งในและนอกสนามครับ พี่เจเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีเป็นอย่างมาก และการได้ฝึกซ้อมกับนักเตะอย่างเจหรือพี่อุ้มนะครับก็ ผมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่ดีและเชื่อว่าพวกเขาจะดึงศักยภาพของทุกคนออกมาได้นะครับ ผมคิดว่าชุดนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมนี้มีคุณภาพสูงมากเกมกับติมอร์เลสเต้เรามีโอกาสมากมายผมเชื่อว่าเราจะสามารถทำได้ดีกว่าเดิมในเกมต่อไปกับเมียนมาโดยเฉพาะการเพิ่มสปีดเกมให้เร็วขึ้นนะครับสวยดีเราต้องพยายามเก็บเอาไว้ให้ได้นะครับ ส่วนการร่วมงานกับโค้ชมาโน่นะครับ ทางน้องกันธนวัฒน์เนี่ยบอกว่าเป็นโค้ชที่ดีนะครับเขาใกล้ชิดกับนักเตะและผมจะพยายามตอบโจทย์ที่มาโน่วางไว้ครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์กับทีมขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาหาพวกเราและขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของน้องกันธนวัฒน์ ก็พอดีน้องเนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็พยายามจะ หาบทแปลมาให้นะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับสิ่งที่น้องสื่อสารกับพวกเรานะครับ ขอย้ำอีกครั้งครับแมตช์ที่2ครับ11 ธันวาคมนี้นะครับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเมียนมา ในเวลา 19:30 น.ครับเป็นแมตช์ที่2ของไทย เป็นแมตช์ที่3ของเมียนมานะครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ